ดอก อุ๊ ใหญ่แท้ สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีวันที่ 20 นะครับ กันยา 2565 พี่น้อง เอานะครับ มื้อนี้ก็ไปเก็บเห็ดมาได้จักหน่อยแล้วพี่น้องนะครับ ตอนนี้ไปเก็บเห็ดมาแล้วนะครับ ก็บ่เต็มตาดีปานใดนะครับ จั่งใดไปตามลุ้นตามเบิ่งกันพี่น้องนะครับ ว่าสิได้เห็ดอีหยังนะครับ ตอนนี้กำลังย่างกลับบ้านพี่น้อง ไป ลุยนำกันครับ เห็ดผึ้งเขานะครับ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ นี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดกอนะครับ กอใหญ่พี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย มาพ้อเห็ดปวกฟานนะครับ ต้องอยากเฒ่าแน่เลยครับ เห็ดปวกฟานนะครับ หมู่บ่ใหญ่ ดอกเฒ่านะครับ หมู่บ่ใหญ่นะครับ 10 กว่าดอก ดอกนี้ดอกใหญ่ครับ ยังอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ หลายดอกอยู่เลยพี่น้อง เบิดแล้วครับ เบิดแล้วว่าซั่นครับ หาบ่เบิดพี่น้อง วาดเลิกแท้ มีดก็สั้นๆ นะครับ เห็ดระโงกขาวครับ เห็ดผึ้งขาลายนะครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ โอ้ เห็ดระโงกอีกแล้วพี่น้อง ตูมหนึ่งนะครับ ระโงกขาว เห็ดผึ้งนกยูงครับ ดอกงาม อีกดอกหนึ่งนะครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ เห็ดผึ้งแดงนะครับ โอ้ ดอกงาม จะมีดอกเดียว หม่องละดอกพี่น้อง อ๋อ เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยครับ อู้ ใหญ่แท้ มีดอกเดียวนะครับ บ่มีหมู่ เอ้า ว่าบ่มีหมู่ก็หมู่อยู่นะครับ หมู่ดอกบ่ใหญ่พี่น้อง บ่ใหญ่ส่ำว่าหั่นนะครับ เอา สองดอกมันแกงอิ่มเลยพี่น้อง ได้แกงถ้วยเลยนะครับ ไป มาใส่เตรียมตาไง ลุยหากันต่อนะครับ พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งครับ หม่องละดอก เห็ดผึ้งเขานะครับ ดอกใหญ่พี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่ แต่ว่ายังอ่อนอยู่นะครับ บ่มีหมู่อีกแล้ว นี่ครับ พ้ออีกแล้ว หม่องละดอกคักๆ เลยนะครับ บ่มีหมู่จักหน่อยเลย แต่ว่าดอกงามดีนะครับ เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง จักดอกนี่ ดอกหนึ่งครับ พี่ก็ มีอยู่สามดอกนะครับ อยากเฒ่าแน่จักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ เห็ดผึ้งไข่ยังเป็นเห็ดดอกงามอยู่นะครับ แต่เห็ดผึ้งนกยูงเฒ่าไปแล้ว อ่อนๆ เลยนะครับ บัดเห็ดกินได้ก็บ่เกิดจังซี่แน่นะครับ <laughs> โอ้ย เห็ดเบี้ย เกิดเป็นหมู่ดีๆ เห็ดผึ้งแดงนะครับ สีแดงงาม <laughs> มีอีกบ่ มีพี้อีกดอกหนึ่งนะครับ โอ้ ใหญ่คือกันพี่น้อง เฒ่าบ่เนี่ย เน่าแล้ว ดำปึ๊ดนะครับ ดอกน้อย ก็นะครับ เอาละครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮานะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะพี่น้องนะครับ เห็ดนะครับ ส่วนมากเป็นเห็ดเฒ่า ผึ้งนกยูงเฒ่า นี่นะครับ ก็พอได้แกงอยู่นะครับ ได้อยู่ได้กินนะครับ เห็ดผึ้งไข่ผึ้งเขานะครับ งามอยู่นะครับ ขนาดเห็ดปวกยังอยากเฒ่าแน่พี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงกะเฒ่าเบิดแล้วนะครับ เห็ดระโงกก็ออกห่างๆนะครับ ออกห่างๆเลย เห็ดระโงก ได้เห็ดกอมาดอกเดียว เอาพี่น้องนะครับ จังใดคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ จังใดก็ฝากกดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งไว้นะพี่น้อง คลิปหน้าจะพาไปทางใดนะครับ รอลุ้นรอเบิ่งนำกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ